โอเค เนี่ยนะครับ สดๆนะครับ ไม่ได้บาปนะฮะไม่ได้บาป อันนี้คือหน้าที่นะครับผมเป็นหน้าที่ อย่างนี้นะครับผมวิถีคนในครัวนะครับผมมังกรสดๆนะที่ลูกค้าสั่งเมื่อกี้ สั่งเมื่อกี้ห้าตัว เมื่อกี้สั่งห้าตัวเอาไปนึ่งสามตัวบาร์บีคิวสองตัว อ่าอีกตัวนึงอยู่นั้นนะครับผม อันนี้ย่างธรรมดานะครับผมย่างเนยธรรมดา ฝรั่งเป็น ชาวต่างชาตินะครับผม ย่างไวน์ขาว ดูเนื้อครับผมเนื้อจะเต้นดึบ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 เลยนะฮะ แผ่ออกให้เออแผ่ออกให้กว้างเลยหักเลยหักเลยเออตรงกลางปักเออนั่นแหละ อืม
ใส่ง่ายมาไหม
ไม่ใส่ไม่ใส่อะไรเลยไม่ใส่เลยเนี่ยลูกค้าย่างย่างเฉยๆแล้วก็ไวน์
อ๋อไม่ใช่ คิดว่าอะไรไม่ตายเนี่ย
ตัวนั้นปกตัวนั้นปกติ ย่างแล้วครับผม
ทำไมออกมาห้าตัว
ห้าตัว
อันนี้มีห้า
เอาไปนึ่งสาม
ไปนู่นสามก็เหลือสองไม่ใช่เหรอ
ใช่
สองใช่ไหม
เหลือสองตัว
แล้วทำไมเขียนห้าล่ะ
<laughs> เข้าเตาแล้วครับผม เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จนะครับผม